1.9 งบ 80,000 ตามสัญญาฮะสิ่งที่เราทำไปมีอะไรบ้าง มาดูกันเทอร์โบนะฮะชุดอินเตอร์งานดัดคอยดีสร้างแก้วาล์ว Super Four หัวฉีด Super Four ถังพักน้ำกล่อง remap วัด boost พี่เขาจัดแท้เลยวัดแรงดันรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้เน้นแรงตั้งแต่ต้นทางเลยแบบออกตัวก็มาเลยแบบนี้ ก็จบไปประมาณนี้ก่อนแล้วกัน228 แรงม้าส่วนสีแดงนี่อยู่ที่200ตรงนี้ต่างกัน40 ม้า 1.9 งบ 80,000 นี่ฮะตามสัญญาฮะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า รถซื้อมือ2มาเนี่ยสภาพโอเคไหมแล้วก็งบ 80,000 ที่ให้มาเนี่ยทำอะไรได้บ้างไปเดี๋ยวมาดูกันเบื้องต้นคันนี้ลูกค้าอยู่ที่ยะลาออกรถมือ2เพิ่งออกจากเต็นท์เลยแล้วก็ให้ทางเต็นท์เนี่ยขี่มาให้เราเลยแล้วก็จัดงบให้เลย 80,000 บาทตอนแรกคุยกันไว้ประมาณ 50,000 แล้วก็ค่อยๆเพิ่มงบให้คันนี้ก็เป็น 1.9 ก่อน 2020 เพราะว่าถ้า 2020 จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง อ่ะ โอเคฮะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนดีกว่า รถก็เดิมๆบางๆ ไม่เคยชน ตกเขาใหญ่ครั้งเดียว อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นรถประมูลหรือเปล่าเพราะว่าเห็นมีเนี่ยพวกขีดพวกนี้อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ นี่เราพูดตามตรงนะผมบอกแล้วว่าผมพูดตามตรง ตรงนี้น่าจะเป็นกองชุด เสียงต่างกันนิดหน่อย เบอร์2บานเลย
โดน
ใช่ มองจากสีผิวแล้วสัมผัสด้วยตา ไม่รู้เรื่อง กูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะเสี่ยงนี้ไงประเด็นเลย แต่อาจจะแค่เฉียวชนหรือเปล่าตอบไม่ได้แต่ยังมีรอยอยู่นะ เห็นปะ ก็มีบ้างนิดหน่อยแหละรถมือสองอ่ะ ก็นะ แต่ว่าไม่ได้ชนหนักหรอกถ้ามีก็พวกเฉียวชนรอยถลอกบ้างนิดหน่อยอะไรพวกนี้เนี่ยเขามีเขียนเนี่ยน่าจะเป็นรถประมูล ก็ง่ายเขาซื้อมาเนี่ยเป็น 1.9 ตัวท็อปแล้วกัน ตัวท็อปก็คือเนี่ยมันจะเป็นเบาะแบบเนี้ยสีน้ำตาลเนี่ย แล้วก็แอร์ดิจิตอลอะไรแบบเนี้ยก็คือตัวท็อปของ 1.9 มานี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่ารถเขามาก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลย มีลงมีล้อมาแบบเนี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่ารถเขาแต่งมาแล้วนะเพราะว่าตอนที่เรามาอีจาอุดมาแล้ว แล้วก็ท่อไอเสียมีแล้ว เราก็เลยบอกเขาก่อนเนี่ยมีอันนี้มา แล้วก็เหมือนพยายามทำเดิมมาแบบเนี้ย ตอนนี้เราก็ มาทำใหม่ ทำใหม่เลยตั้งงบไป 80,000 สิ่งที่เราทำไปมีอะไรบ้างมาดูกันอันดับแรกเลยครับนี่ โอเคฮะ <laughs> อันดับแรกเลยที่ทำเทอร์โบนะฮะนี่ เทอร์โบตัวเนี้ยมองอย่างเงี้ยดูดิมีแผ่นสังกะสีเนี่ย เยี่ยงกับโบเดิมเลย จริงๆแล้วมันเป็นฝาหน้าโครงหลังเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนไส้กลางใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนใบหน้าใบหลังแกนกันรุนทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วก็เซ็ตกระป๋อง wastegate เข้าไป จะใช้ boost อยู่สักเอาแบบทนๆก็สัก35ไม่เกิน40เอาแบบทนๆนะแต่ถ้าอยากจะพีชีพก็40 45ขึ้นไป โอเคชุดอินเตอร์งานดัดคอยดีสร้าง แก้วาล์ว Super Four หัวฉีด Super Four หมดแล้วเหรอวะแค่นี้ ไส้ปั๊มยังไม่มีหรอมันเดิม แค่นี้เหรอวะ ถังพักน้ำ
กล่องแมป
กล่อง remap โหกล่อง remap ก็หมื่นกว่าแล้ว
ใช่
เจออินเตอร์ก็หมื่นกว่านี่จะสองอย่างนี้จะ30,000แล้ว30,000เสร็จเทอร์โบอีก40,000กว่าแล้ว หัวฉีดแก้วาล์วก็50,000กว่า60,000แล้ว อะไรอีกอ่ะนี่ก็6-7 หมื่นแล้วเจอวัด boost อีกเกือบหมื่นอ่ะ วัด boost พี่เขาจัดนี่เลยแท้เลย แท้ออโต้ แล้วก็จัดวัดแรงดันรุ่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตรงนี้เฟี้ยวๆอ่ะชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วก็ จัดสรรให้เกินงบด้วย 80,000 เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เดี๋ยวพาไปขึ้น dyno เดี๋ยวพาไปจูนก่อนพอจูนเสร็จแล้วเดี๋ยววัดแรงมงแรงม้าก็มาดูกันว่ามันจะเฟี้ยวไหม step เนี้ยเดาไว้กี่ม้าเจ๋ง
280
เฮ้ยเยอะจังวะ
ไม่เยอะหรอก
เยอะไปเปล่า
<laughs> กดดันพี่อ่ะ
คันที่แล้วทำเต็มได้280เลยนะจำไม่ได้เหรอ ฮะ
เออว่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำที่เราคันที่แล้วอะใครดูคลิปก็จะรู้นะเฮ้ยได้ทำคลิปไว้ป่าวะ คันนั้นอะทำนี่ ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดใน TikTok
ไลฟ์สดใน TikTok ไว้ ก็ทำเต็มเลยแม่งแต่ว่าม้าได้แค่280มันน้อยกว่าที่เราเคยทำ ก็เดี๋ยวมาดูคันนี้คันนี้โบเล็กกว่าคันนั้นด้วยนะ แต่ว่าอาจจะแรงกว่าก็เป็นได้มาลองดูกันไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็คันนี้ไม่ใช่ไฟ stand นะ คันนี้เป็นแบบ ธรรมดาแต่ว่าโดนโอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข็มขัดก่อน เปลี่ยน belt มาเหรอแสดงว่ารถชนเด็
มันพับ
ปกติ belt ต้องไม่พับนะ ใครจะไปยุ่งกับ belt ได้นอกจากเปลี่ยน belt
เออเฮ้ยแม่งพับเลยเนี่ย
ดูดีๆ
เนี่ย
ใครไปทำอะไรเปล่า มาดูกันว่าจะวิ่ง feel ประมาณไหนแต่ผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ได้เน้นแรงม้าแรงบิดเยอะนะ คันนี้เน้นแรงตั้งแต่ต้นทางเลยแบบออกตัวก็มาเลยแบบนี้ ขับใช้งานขนของขับสนุกขับง่ายมีของ นะฮะ โหติดไวจัด
แต่ก็ติดเลย
ติดตั้งแต่ที่อู่เลยเย้วันแรกนั้นตัวใหม่นี่มันเฟี้ยวจริงๆลองได้นะจู
นะ
อ๋อ
บูท30ก็ ช่วงล่างหลงๆนะ
ไม่ดีเหรอ
มันพอได้อยู่แต่ถ้าทางเจอทางที่ไม่เรียบมันพร้อมจะไปตลอด
แล้วควันอ่ะ
ควันไม่มี
ควันไม่มีเลยเหรอ
เออ
แรงดันคันนี้ก่อนที่จูนนะครับอยู่ประมาณ 3.5 นะครับ ดูดิที่แม็กเก็บไว้เท่าไหร่
3.440
เป็นไงไปไหมใกล้เคียง
40
เพราะผมบอกไว้ 3.5 เพราะว่าของผมมันไม่ได้มีถ้าดูเป็นตัวเลขอะดูได้แต่ผมดูเป็นกราฟ ก็จะประมาณคร่าวๆผมบอกไว้ 3.5 เห็นป่ะอันนั้นแม็กมันบอกไว้ 3.40 เพราะบางทีตอนเราเหยียบอะเรามองไม่ทัน
ใช่ ถูกต้อง
เราก็ยกแล้วเราก็มาดูทีหลังได้เฟี้ยวมาล่ะ บอกแล้วสุดจริง แต่มียกคันเร่งหน่อยนะเมื่อกี้
อืมใช่
มึงยกคันเร่งนิดนึง
มันเสียวเสียวเสียว
บอกได้หมดในกราฟนี้บอกทุกอย่าง
<laughs>
โกหกกันไม่ได้หรอกวัยรุ่น คราวนี้เราจะมาจูนโหมด1มาดูกันว่าจะแรงขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหมแล้วก็จะดูแรงดันสูงสุดเท่าไหร่เชิญจ้า อ๋อ
ควันต้องอยู่โหมดสอง
มาโหมด2เลยเหรอ
อ่า โหมดสองแปลว่าใช้งานนะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะมาก
เอ้ย มีใช้งานแบบซิ่งด้วย
ใช่
ตอนนี้แรงดันในนี้มันฟ้องไว้ประมาณ 4.1 ไม่เกิน 4.2 อันนั้นเท่าไหร่
อ่า 4.14
นี่เป็นไงเห็นปะ
<laughs>
เป๊ะนั่นน่ะเป๊ะน่ะ
ใช่
แล้วมีแม็กบอกไว้เฟี้ยวๆเลย reset ได้กดค้างไว้กี่วิอะจำไม่ได้แล้ว แสดงว่าถ้าโหมด1ต้องลดควันลงอีก
ใช่แล้ว
โอเค
บูท30นิดๆเมื่อกี้มา33ที่ดูนะ
รอบกำลังดีเลยอ่ะ
ใช่
แล้วกะว่าเซตสัก35มันเหนียวอันนี้ลองลดควันลงดูเพื่อจะใช้ในโหมด1ลองเอาสักเกียร์เดียวดูควันเฉยๆอ๋อ
โอยโอย
โหมด1ได้ไหม
ได้โหมดหนึ่งได้
จากประสบการณ์ที่จูนเบนซินเทอร์โบล่าสุดครับเมื่อวาน ทำให้รู้ว่าดีเซลง่ายกว่าเยอะ
<laughs>
3ไป อ๋อ
หนาเลยนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวลดลง
เหมาะสำหรับสายซิ่งแต่แรง
หนาไปเดี๋ยว
อ่า
บูทน้อยด้วยแหละ
ไม่ใช่บูท30เอง
ลองเพิ่มบูท
ฮัลโหล
คุยกับเมียครับกลัวเมีย
จูนรถอยู่ครับ
เมียโทรตามกลัวเมียตายฮะพวกนี้มันใจปลาซิวเพิ่ม
เสียกลับแล้วครับ
boost หน่อยดิบอกเขาเพิ่ม boost หน่อยดิบอก โอเคนะฮะก็ตอนนี้ผมมาถึง dyno แล้วเพราะว่า แรงม้าแรงบิดมันน้อยผิดปกติไปหน่อยก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่อัตราทดเฟืองท้ายหรือเปล่าเพราะคันนี้เป็นตัวสูงแล้วก็มาใส่ยางบางอีกก็เลยให้สุรชาติเขามาตั้ง boost ให้มันมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าอันไหนจะวิ่งดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเทอร์โบแปรผันไง แล้วก็มาดูรายละเอียดกันว่าติดขัดตรงไหน บูทมันติดไวเกินไปว่ะ ดูดิแม่งติดแล้วบูท บอกชาติตั้งบูทเพิ่มอีกนิดนึง ตรงนี้228ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แรงดันมาดี ช่วงประมาณ 3,200 รอบแรงดันอยู่ที่4 โวลต์โอเคง่ายๆเลยผมรู้สึกว่าอุณหภูมิไดโน่ตัวนี้ตอนนี้มันขึ้นอยู่38องศา แล้วก็อุณหภูมิที่รถเนี่ยมันขึ้นแค่33ก็เลยไม่รู้ว่าตัวอุณหภูมิเนี่ยสถานีอากาศของ ไดโน่เนี่ยเขาวัดจากตรงไหนที่ได้38องศานะ เพราะว่าปกติผมจะวัดแต่ตอนกลางคืนอ่ะมันจะอยู่ที่ 29-30 องศาซึ่ง พออุณหภูมิเปลี่ยนพวกกราฟแรงม้าแรงบิดก็จะเปลี่ยน บางคนที่เขาไปโกงกันอ่ะเขาก็จะแบบอยากได้แรงม้าเยอะๆส่งงานลูกค้าก็คือไปปรับอุณหภูมิตัวเนี้ย ให้มันมากหรือน้อยอันนี้ผมไม่รู้ว่าปรับแบบไหนจะได้แรงม้าเยอะ แต่หลักๆคือคุณต้องดูอุณหภูมิตอนที่วัดด้วยมันต้องโชว์ไงว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่มันถึงจะชัวร์ไง เพราะอันนี้ที่ผมสงสัยก็คือผมรู้สึกว่า ผมมาตอนปกติผมไม่ค่อยได้มาเวลานี้ผมจะมาตอนเย็นๆค่ำๆหรือไม่ก็มืดเลยซึ่งอากาศมันจะเย็นกว่านี้แล้วก็รถสเปคนี้ผมเคยทำไปเนี่ย ถ้ามีโบมีอะไรแม่งเกือบ300นี่มัน200ได้หน่อยเนี่ยมันผิดปกติก็เลยไม่เป็นไรก็เดี๋ยว วัดไปก่อนแล้วก็ส่งงานก่อนเพราะว่ามันมีตัวแปรหลายอย่างเช่นเรื่องที่เป็นตัวสูงด้วยเฟืองท้ายมันต่างกันอัตราทดมันต่างไม่รู้ว่าวัดแรงม้าแรงบิดมันต่างหรือเปล่าเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์นะว่ามันประมาณไหน ก็จบไปประมาณนี้ก่อนแล้วกัน228แรงม้า แต่ถ้าในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไป ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป พิสูจน์กัน ว่ามันจะได้กี่ม้าวัดโหมด1อีกรอบหนึ่ง โหมด2ได้228เดี๋ยวดูโหมด1เท่าไหร่ บูทอยู่ที่30กว่านะ พอแล้วลงเลยตอนนี้ก็ส่งเท่านี้ก่อนนะฮะสีน้ำเงินนี่คือโหมด1 221แรงม้า สีแดงโหมด2อยู่ที่228บางคนบอกว่ามันต่างกัน7ม้าเองคราวนี้ต้องมาดูนะไอ้7ม้าเนี่ย7ม้าที่รอบสูงสุดก็คือ 3.8 ก็คือ 3,800 รอบเนี่ยช่วงนี้เนี่ยที่มันต่างกัน7แรงม้าคือช่วงนี้ แต่ถ้าถามว่าตอนต้นเนี่ยห่างกันกี่แรงม้าก็ต้องดูว่าสมมติเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ160ส่วนสีแดงเนี่ยอยู่ที่200ตรงนี้ต่างกัน40ม้า ก็ต้องดูว่า ไอ้ที่มันบอกว่าต่างกัน7ม้าเนี่ยเขามาวัดตรงนี้ไงเพราะว่าเขามาสูงสุดเราต้องดูเป็นช่วงๆโอเคนะอันนี้โหมด1กับโหมด2แต่บอกก่อนว่าน้อยกว่าปกติเยอะ รู้สึกว่าเป็นตั้งแต่คันที่แล้วแล้วไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรน่าจะอัตราทดเฟืองท้ายแน่ๆเลย เพราะว่าไอ้คันที่แล้วที่เป็นเนี่ยก็คือคันนั้นเป็นรถคอกแล้วมีเฟืองท้ายแล้ว แล้วพอมีเฟืองท้ายปุ๊บแรงม้ามันน้อยผิดปกติก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่เฟืองท้ายหรือเปล่าเพราะว่า ตัวสูงเนี่ยเฟืองท้ายมันก็จะจัดกว่าตัวเตี้ย ก็มีผลที่จะทำให้เป็นที่เฟืองท้ายได้เดี๋ยวรอ dyno ผมเสร็จผมจะทำการทดลองว่ารถคันเดิมเนี่ยเดี๋ยวเอารถชาติก็ได้ ชาบอกซวยกูอีกแล้ว รถเดิมๆ standard ของชาติเลยเนี่ยที่ remap อย่างเดียวเนี่ยกี่ม้าเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเฟืองท้ายเลย เปลี่ยนเฟืองท้ายจากสมมติมันอยู่ที่ 3.5 ลองเปลี่ยนเป็น 3.8 ดูลองเปลี่ยนเป็น 3.3 ดูว่าแรงม้ามันต่างกันไหมจะได้เป็นคำตอบให้คนอื่นๆได้ว่าโอเค35แม่งเท่านี้37แม่งเท่านี้38คือเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วต่างแล้วก็เดี๋ยวจะลองขนาดล้อด้วยว่า สมมติล้อยางเท่านี้กว้างรวมกันกี่นิ้วแล้วเปลี่ยนล้อยางดูว่าเหลือกี่นิ้วก็เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูเลยว่ามันต่างกันแต่ว่าต้องรอ dyno ผมนะเพราะถ้ามา dyno เนี้ยเขาจะด่าเพราะเอาแค่นี้เขาก็รอกันฟันเหยินละใช่ปะล่ะก็เดี๋ยวรอ dyno ตัวเองเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูเร็วๆนี้ ก็ฝากติดตามด้วยแต่บอกก่อนว่า คันนี้ผมว่ายัง ปกติมันต้องมากกว่านี้อันนี้มันน้อยผิดปกติ แต่ว่าถ้าดูลักษณะกราฟเราไม่ดูตัวเลขแรงม้าแล้วกันถือว่าดีเลยเพราะว่า มันเต็มตั้งแต่ช่วงนี้เลยเนี่ย 3,000 แต่ถามว่าไอ้ตรงนี้ก็มีให้ขับแล้วถ้าเป็นกราฟปกติมันยังไม่ขึ้นเท่านี้เลย อันนี้มันขึ้นเร็วกว่าถ้าเป็นปกติมันจะมาอย่างนี้แล้วก็มาขึ้นช่วงนี้ แต่เนี้ยมันมาตั้งแต่นี่เลย ด้วยความที่ว่าเป็นโบแปรผันไงก็เลยได้กราฟทรงนี้แต่ยังงงอยู่ว่าทำไมได้แค่นี้เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ไดโน่อีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองวัด กราฟแรงม้าแรงบิดที่นี่ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย โหมดหนึ่งนะอันเนี้ย202ม้าครับมันตึงป่ะ
เชือกโอเคแล้วพี่รถมันขยับอยู่
โอเค โอเคนะฮะตอนนี้โหมดหนึ่งอยู่ที่202ม้าน้อยมาก ตอนนี้โหมด2เลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ใครบอกไดโน่ ที่นี่อ่อนวะจูนแทบตายขึ้น205ม้าตายกูตายโหมด2ที่นี่ได้205ม้าเองต่างกันไม่เยอะเลยอ่ะอ๋อที่นู่นก็ต่างกันไม่เยอะมัน221กับ228 221กับ28จริงๆไม่ได้ต่างกันเยอะเลยแต่ว่าที่นี่มันตัวเลขมันน้อยไง202 205ก็แสดงว่าต่างกันนิดเดียว ต่างกันนิดเดียวแล้วก็ได้ช่วงหัวกับต้นเยอะกว่าโอเค เข้าใจอยู่ ครับแรงม้าจริงๆเขาอยู่แค่205ถึง200 205เองที่นู่น228แต่คราวนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปขึ้นให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนค่า ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนค่าเป็นแรงม้าที่แบบว่าเป็น dyno แรงม้า ของ dyno อื่นๆอันนี้ dyno เขาแข็งมาก แข็งขนาดไหนดูดิ220กว่าเหลือแค่นี้เองแต่ว่ามันสามารถเลือก เป็นแรงม้า dyno อื่นได้ผมจะลองเลือกให้ดูนี่ เป๊ะเลยใกล้เคียงเลยเนี่ย230คือบอกแล้วว่าแต่ละที่เนี่ยมันเอามาเทียบกันไม่ได้แรงม้าแข็งแรงม้าอ่อนเทียบกันไม่ได้เลยอย่างเมื่อกี้ผมขึ้นมา228กับ torque 510ต้องมาขึ้น dyno เนี้ยถึงจะได้ หมายถึงว่าขึ้น dyno เนี้ยไม่ได้แค่205พอผมมาเปลี่ยนเป็นคำว่าแบรนด์ X ก็คือเทียบเท่ากับแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันจะได้230กับ torque 510กว่า ซึ่งเป๊ะมากอันนี้เขาจะมีอันนี้ให้เราดูอันนี้อยู่ที่180ส่วนอันนี้อยู่ที่200เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้แล้วกันถือว่าเป็นข้อดีนะคือตอนนี้แรงม้าสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่230ที่กี่พันรอบ
3,747
เอาอยู่ตรงไหนเขาเอาขึ้นไปอยู่ตรงไหนเอา3,700ขึ้นไป
อยู่มานี้
คราวนี้กูจะเอาอันนี้ไปชี้ดูเอาดูดิว่าขึ้นเท่าไหร่ เอาดูแรงม้าที่กรอบขาวขึ้นเท่าไหร่
228
เอาเนี่ยข้อดีคือมันง่ายคราวนี้เราจะมาดูช่วงต่างตรงนี้ได้เอาตรงนี้เท่าไหร่
180
อันนี้โม 180อันนี้เท่าไหร่
แรงม้า 197
เนี่ยต่างกันเกือบ20ตัวที่กี่รอบดูกรอบล่าง
198
2,700 รอบเห็นไหมมันมีบอกอันเนี้ยมึงอยากดูช่วงกี่พันรอบก็ดูได้เลย เนี่ยอยากดูช่วงนี้ก็ได้เนี่ย ช่วงนี้ก็ได้ อยากดูตรงไหนก็ชี้เอา ตัวนี้เขาดูได้หมด torque เธอก็จะดูได้ว่าตรงนี้ torque ต่างกันเท่าไหร่ ตรงนี้ torque อยู่ฝั่งขวา torque 400โหมด2เท่าไหร่เอาลบเอาดูโหมด2เท่าไหร่เป็น500เห็นไหม เดี๋ยวจะดูตรงนี้ได้ โอเคเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนก็ประมาณนี้ อันนี้คือแรงม้า dyno แบรนด์ X เห็นไหมเขียนว่าแบรนด์ X ดูดิมีเท่าไหร่เองแรงม้า
205
เห็นป่ะถ้าใช้ dyno เนี้ยแข็งกว่าเยอะ ถ้าจะไปเทียบกับที่อื่นเขาก็จะมีตัวเลขให้ก็คือตัวเลขเมื่อกี้คือ230เนี่ยเหลือแค่นี้เองเห็นไหม แล้วคราวนี้ตัวนี้มันยังเปลี่ยนเป็นค่าแรงดันได้เมื่อกี้แรงดันเท่าไหร่ผมก็มากดดูได้ แรงดันที่ต่อไว้ เนี่ยมันจะขึ้นบอกเป็นแรงดัน เนี่ยดูตรงเมาส์เนี่ยตอนนี้มันเขียนว่า FRP ก็แสดงว่าแรงดันมันอยู่เท่านี้ ที่180ทำไมถึง180เพราะคันนี้มีกล่องพ่วงตัวแรงดันใน OBD ก็จะลดลงเพราะว่าโดนหลอกสัญญาณเข้าไป แต่บางคนบอกว่าเอ้ยพี่ดูอยากรู้ว่าตอนที่ขับเนี่ย Air 4 มันอยู่ค่าที่เท่าไหร่ ก็กดเป็น Air 4 ได้ เดี๋ยวดูนะผมจะกดเป็น Air 4 ก็จะดูว่า Air 4 เปิดสูงสุดที่เท่าไหร่ จริงๆดูยันบูทได้เลยเนี่ยเห็นป่ะ Air 4 สีส้มเนี่ยช่วงนี้ Air 4 จะมาเปิดไวกว่า เพราะว่าบูทมันเข้าเร็วกว่าเนี่ยรายละเอียดมันจะดูได้เยอะกว่าโอเคก็ประมาณนี้แหละไม่จูนเพิ่มแล้วรถมันได้เท่านี้จริงๆมันได้เท่านี้เพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องอัตราทดนะฮะรายละเอียดอื่นๆว่าที่ผมบอกไปตอนต้นนะว่า อัตราทดของ เฟืองท้ายกับล้อเนี่ยมีผลหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ให้ดูก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฟืองท้ายบน dyno แต่ว่า เดี๋ยวรอ dyno เราเสร็จก่อนแล้วกันแล้วก็จะทำให้ดูว่ามันต่างกันแต่ยังไงอันเนี้ยมันก็มาดีกว่าเดี๋ยวไปดูกราฟกัน บอกพี่เขาเสร็จแล้ว ยังไงอันนี้กราฟมันก็มาดีกว่าครับเพราะว่า นึกสภาพดูมัน ประมาณเกือบ200ม้าตั้งแต่ 2,800 รอบอะ เอาง่ายๆแค่ออกตัวเนี่ยแม่งปื๊ดเนี่ยแม่ง 2,400 เนี่ยแม่งมีประมาณเกือบ150ม้าแล้วซึ่งมันมาอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็น อันอื่นมันจะขึ้นอย่างนี้ไง อ่ะแสดงว่าผมคิดว่านะอันนี้ผมเดาไว้นะว่าเฟืองท้ายมีผลกับแรงม้าแรงบิดเดี๋ยวผมจะลองให้ในรถคันเดียวแล้วก็เป็นคลิปเรียวๆยาวๆเลยเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันรอ dyno ผมเสร็จก่อนก็ คิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยว ทำเลยอันดับแรกคือเอาขนาดล้อยางก่อนล้อเล็กกับล้อใหญ่ต่างกันไหมแบบความกว้างสมมติ10 17กับ20ไปเลยแรงม้าแรงบิดต่างกันไหม กับ ถ้าสมมติล้อมันต่างนะเฟืองท้ายก็ต้องต่างแน่นอน โอเคนะฮะก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดค่า on ดูโหลดหน่อยไว้ว่ามันดูได้ป่ะ ถ้าแม่งดูโหลดได้เนี่ยแม่งเฟี้ยวเลยเพราะว่าตัวนี้มันดูค่าบนคอมพิวเตอร์แบบไม่ใช่บน OBD อ่ะ พอดมาเป็นกราฟบน dyno ได้เลยอ่ะซึ่งผมมองว่าถ้าสมมุติ มันดูโหลดของรถได้เนี่ย แม่งเฟี้ยวเลยนะเฮ้ยแม่งดูได้ว่ะโหลดต่างกันว่ะเฟี้ยวนะเดี๋ยวผมลองเปิดโหลดให้ดูดีกว่าบางคนไม่รู้ว่าโหลดคืออะไรเว้ยเดี๋ยวผมเปิดโหลดให้ดูผมเปลี่ยนแนวฝั่งนี้เป็นโหลดก่อนมาดูกันว่าโหลดอันไหนเยอะกว่าระหว่างจูนดันรางเยอะกับดันรางน้อยเพราะเรื่องนี้ผมอยากให้คนได้ดูมากเลยว่าจูนแรงดันเยอะได้แรงม้าจริงแต่โหลดเครื่องยนต์ มันก็เยอะตามนะเจ๋งพี่จะลองอีกรอบนึง เสียบพัดลมหน่อย อันนี้ลองเป็นคอนเทนต์ให้ดูเฉยๆนะครับ ผมจะเหยียบแค่นิดเดียวพอไม่เหยียบเต็ม เหยียบก็ต้องเหยียบเต็มป่าวะ เฮ้ยกูไปกดตั้งค่ายนี่ไว้แม่งโคตรเท่เลยมึงจะได้ไม่ต้องมาเลงไงมาเท่าไหร่ไงตอนนี้โหลดอยู่ที่100ประมาณ100เดี๋ยวดูโหมด2กัน โหลดเท่ากันว่ะ อันนี้มันแคล โหลดของอะไรวะ ผมไม่วัดแรงม้านะเดี๋ยวผมขอลอง test ไอ้นี่เล่นๆหน่อย โอ้ยที่นี่มันคันเร่งโหลดของคันเร่ง ไอ้ที่ต้องไปตั้งอันอื่นไว้ต้องไปหาใหม่ต้องมีโหลดอันอื่นดิวะ ไม่มีว่ะ ขอโทษด้วยฮะเดี๋ยวต้องให้เขาแกะข้อมูลให้แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนค่าไม่ดูโหลดแล้วโหลดในนี้ยังดูไม่ได้เดี๋ยวต้องให้เขาแกะซอฟต์แวร์ให้เดี๋ยวดูเป็นองศาไฟแล้วกันองศาจุดระเบิดเขาเรียกองศาจุดระเบิดโทษทีองศาฉีดถ้าเป็นดีเซลต้องเป็นองศาฉีดฉีดก่อนฉีดหลังฉีดตอนไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยโหลดเปลี่ยนองศาก็เปลี่ยนครับคราวนี้ต้องให้เขาแกะโหลดให้ได้เพราะตอนนี้โหลดมันยังเหมือนกันอยู่ตอนนี้องศาไฟเนี่ยต่างกันมันดูยันองศาองศาฉีดเนี่ยต่างกัน แต่คราวนี้โหลดไม่ต่างกันก็เลยว่าเอ๊ะถ้างั้นอ่ะอาจจะต้องให้เขาทำเรื่องของโหลดให้หน่อย เพราะว่าถ้าเห็นโหลดต่างกันได้มันจะทำให้ชัดเจนกว่านี้ผมจะแจ้งเขานะว่าอันเนี้ย สามารถ request ได้ว่าอะไรที่อยากได้เพิ่มเพื่อการส่งงานที่มันละเอียดซับซ้อนขึ้นหรือว่าตอนเหยียบคันเร่งมันโหลด 100% อยู่แล้วอันนี้ผมไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นโหลดที่มันดูได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกัน อันนี้ผมตั้งเป็นโหลด เป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้มันขึ้น 100% ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการเหยียบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลองวัดจาก OBD อีกทีหนึ่งต้องเอา OBD เรามาเสียบดูด้วย เพราะเนี่ยช่วงนี้มันต่างกันแต่พอเหยียบเต็มๆจะวัดแรงม้าแล้วเนี่ย มันเท่ากัน เดี๋ยวต้องดูว่าโหลดคำนวณจากอะไรต้องไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนแต่บอกเลยว่า มันเฟี้ยวอยู่นะถ้าใครดูจนถึงท้ายคลิปก็จะได้เห็นว่ามันต่างกันยังไง มีค่าต่างๆขึ้นแรงดันองศาฉีด air flow น้ำ โหลดแล้วก็สามารถตั้งอื่นๆได้อีก โอเคนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเซตอะไรเล่นหน่อยแล้วกันนะ แต่รถเสร็จแล้ว